Yes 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 แตก ใช่ไหม
แตก
Yes
พี่น้องเอ๋ย
ไปไปไป
แน่พี่น้อง
ไป Yes
ติดอยู่แล้วมันติด
Yes
ติดแล้วพี่น้องเอ๋ยติดแล้ว นี่ไง
แตก
Yes อ่ะ
เฮ้ย
ไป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 อย่าพูดนะอย่าพูดนะอย่าพูดนะ Yes Yes
อ่ะติดติด
โอ้ยเหี้ย
ติดโอ้โหพี่ตอนคืออะไร
อ่ะ
พี่เซ็งคืออะไร
แม่ง
ติดติด
แล้วค่ะติดแล้ว
เออพี่ต๊อดเขาพี่ต๊อด
มามารอบนี้ขอเล่นเดี่ยวหน่อยรอบเนี้ย
435นะ
435ขาด8อัน
เราพี่ติดพี่มีชุบไม่หนีกลางไฟนี่
ก็กูเหม็นไม้
อ๋อโอเคพี่โอเค ว่าทีนี้มีให้เห็น50%นะพี่
การกีดังไอ้มึงบอกว่าให้กูไปเล่นพี่ไม่ควรเล่นปืนนะผมว่าผมควรเล่นกลางไฟเห็นไหมมึกมันยังพูดเลยพวกน้องๆอะ ไปแล้วกูมาแล้วกูมากูวิ่งเร็วมากกูหมุนเร็วมากกูมาแล้วกูแตกไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
พี่พ่อขำอะไร
ชั้นสาม
เฮ้ยมึงขำอะไรอ่ะพอด
เออ
พี่ขอโทษครับ
ขำแรงเกิน
ผมขำแรงเกินโอ้
ไอ้เหี้ยล้อฟรีเลยสัตว์ สามรอบแล้วไอ้เหี้ย
สามแล้วเหรอ
แพทโทเนียม stone มันขายอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ไม่
ค่ะเธอขอใครขอ glowstone หน่อยดิเฮ้ยขอ glowstone หน่อยดิ40อัน
เลขอะไรเลย
40อัน glowstone 30ก็ได้435 435
พี่ต๊อด 50% นะพี่ พี่ไม่ติดเลยเนี่ย
เท่าไหร่นะ
435มัน50 50 435
325
ใช่
glowstone
เอาเท่าไหร่
เอา40
ผมมี
เอาไปเลยหมดตัว
1474
glowstone นะ40เดี๋ยวเขาหาให้เดี๋ยวเขาหาให้เนี่ย
ผมมีหมดแล้วเขามี50ไงเอาไปหมดเลย ให้เธอแปะแล้วเนี่ย
โอเค
ผมว่า
ใจมากนะทีหลัง
ผมมี100 กว่านะจะเอาไหม glowstone
ฝากให้มีมึงดิ มา กูเนี่ย
ขายใบเบฟ้าไหม
มาไอ้เหี้ยใบเบฟ้ากูจะหมดแล้วเดี๋ยวกูต้องรับใหม่แล้ว มารอบนี้รอบนี้รอบนี้ น้องน้องน้องเวลาจะตีให้ดูพี่
เดี๋ยวมีเติมเอาเดี๋ยวมี
เป็ดไปเล่นอยู่ปั๊มมันมา
ตีเลยทิปก่อนนะเว้ย
ไม่เห็นพี่ต๊อดตีมาแล้วอยากลอง
อยากได้ไม้ใหม่เหรอ
เฮ้ยขาด silver ใครมี silver อีก6อันบ้าง
ต้องขยันมอง
เอ้ยไอ้เอ้ยไอ้ขอ silver 6อัน
EXP พี่ EXP
435
ครับพี่ต๊อดผม
silver 6อัน silver น้อง silver 6อัน
หิวข้าวเลยเมื่อปวดท้องลงกระเพาะ
มันไม่อยากให้เล่นไม้ถ้ามันกูไม่ให้กูติดรอบนี้กูจะไม่เล่นกูตีไปแต่สองรอบสองรอบแล้ว
ตีสองทีอะพี่
แต่วันนี้กูเจอไอ้มึกบอกว่าเขาเล่นไม้นะ
กระเป๋าอะไรพี่
ไฟมันบอกกูอย่างเงี้ย435
ใช่เหรอ
ใช่มันบอกพี่เล่น
คืออะไรพี่ไก่คืออะไร
วันนี้นี่
ให้บอกนะ
ไอ้หมึกมันบอก
ตอนไหนนี่
ตอนเที่ยงบ่าย
ไม่แต่ เวลาพี่เล่นปืนแล้วตะโกนตะแบบปืนแบบปืนล้มอะไรเงี้ย
มา
หมึกมันปืนโหดนะ
หนึ่ งสองสามไปแล้วกูมาอีกรอบแล้วกูมา30% 40 50 60 70 80 90 100แล้วกูแตกไปกูแตกไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยโอ้กูแตกแม่งล็อก
ตียากจังวะพี่อาร์ตมีเบ
เฮ้ยพี่อาร์ต
อาร์ต
ขอบ้างดิ
พี่กลับไปปืนพี่ตอน
อาร์ตแกทำอะไรอ่ะฉันเห็นนะ
ไม่เบขายป่ะพี่อาร์ต
ไม่ ไม่แกคุยกับฉันนะแกว่าเขาบอกว่ารักพี่อาร์ตสุดๆเลยเนี่ยเอ้า
โอ้ยเหี้ยเบื่อ
จออีกที
เธอลองตีไหมมาติดไหมเธอขาดอะไร
เขาขาดแค่ platinum stone ครับ มี23อ่ะ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร platinum stone เลขอะไรเลขอะไร
370 370
เธอมีในตัวเท่าไหร่
มีในตัว23
อ่ะครบไปกด stone มียัง
มีหมดราคา
ไปตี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 
ไม่ผมฟันตรงนะพี่แบบล้างดวงให้แล้วพี่นุกติดทีเนี้ย
หมายถึงบอกใครบอกใครบอก
มากูอยากรู้มันจะติดไหมอ่ะ
ผมว่าติดนะ
ขาดอะไร
ขาดปูนแป๊บนึงนะ
ปูนมี
เอ้า
เอามันไปเถอะขอให้มึงแตกนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแช่งกูให้กูแตกกูขอให้มึงแตกกูจะสะใจแม่งไปเลย
คืออะไรพี่
เออ
อันนี้คือพี่ให้แฟนตีทีนึงใช่ไหม
น้อง
อ่ะผมว่าพี่น่าจะชาลั่นนะผมว่านะพี่เช็ดดวงให้ละ
ไปไปตีไปตีไป yes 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 แตกใช่ไหม
แตก
yes
พี่ต๊อดทีหน้าพี่ต้องพี่แล้วพี่ต๊อด
แต ก
เอาแตกเหรอ
ไม่ตัวนี้สี
พี่อาร์ตมีไทเทเหลือปะ
มีอีกขออีกทีนึง
เอ้ย
ขาดอันนี้อยู่ดีอ่ะ
ค่าอะไรเอาได้เดี๋ยวให้ค่าเกียน
กูลั่นบ้างว่ะเฮ้ยเอ้ยพี่ต๊อดมีใบไปขายผมไหมพี่
ทำได้ชุดหนึ่งเนี่ย
กูหมดเลย
17พี่ซื้ออะไรอ่ะถ้าพี่ผม
อย่าลั่นสักทีวะ
ถูกก็ได้
ใบเบียกูเหลือเม็ดหนึ่งแล้วไม่มีแล้วมึงให้กูตีบ้างมึงก็โพลรับฟรีกูไม่มีกูยังพูดอยู่กูตีได้แค่3ทีเองเลขอะไรเธอมันไปไหนของมันนี่เนี่ยสงสัยเดี๋ยวจะให้เล่น
ใช่อีกนี่
โอ้เลขอะไรครับเลขอะไรเธอเธอ
เอาป่ะ
370ครับตอนนี้มันไม่ได้ไปพอแล้วอ่ะ
อะไรล่ะ
ค่ะโกสโตนกับแพลตินัม
เลข
สโตน370
ผมว่า
ในตัวโกมี28แพลตินัมในตัวมี20
ผมว่าใกล้ละ
เฮ้ยเอาโกให้มันดิเอาโกให้มันหน่อยให้มีโกบ้างเอาให้มันหน่อยดิ
เอาขาดเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเอาให้
มี28
กระเป๋านะครับ
มันต้องใช้เท่าไหร่
40 40 40
370
ให้ไป10 อัน
แล้วไป
ครบยัง
ครบไหมครบไหม
ครบแล้วค่ะ
ไป
ขาดอะไรอีกไหม
ปูนเอามายัง50 ถุง
เอามาแล้ว
ตีรอบนึง
ครั้งเดียวแล้วนะครั้งเดียวไม่ติดไม่ติด
ปูนแม่งอย่างแพง
ติดทีเดียวก็ติดแล้วมันสอง
ว่าแล้วทำไมปูนขึ้น4,000 5,000
พี่น้องเอ๋ย
ไป
แน่พี่น้อง
ไปเย้
ติดอยู่แล้วมันติด
เย้
ติดแล้วพี่น้องเอ๋ยติดแล้วนี่ไง
แต่
อ่ะ
เฮ้ยทีตัวนี้6 ทีแล้วนะ
แต่ไม่ตีแล้ว
พี่ต๊อบเป็นไร
ได้อีกรอบไหมเธอขาดกี่อัน
มันจะดีเหรอมันหลายทีแล้วนะ
ดีไม่
ขาดอะไรเธอขาดอะไร
ตัวนี้ลั่นจริงๆนะพี่
ขาดอะไรเธอขาดอะไรล่ะโกสโตนใช่ไหม
แป๊บนึง
โกหนูมีนะโก
แพลตินัมผมมีนะ
ขาดทั้งคู่เลยโกกับแพลตินัม
กระเป๋าอะไรนะครับมีกระเป๋าอะไร
แป๊บนึงนะเฮียทำเป็นไม่แจ้งกูก่อนฉันกลับรับไม่ได้สารเลวด่าใครเนี่ยไอ้ที่นี่เรือหรือเปล่าเนี่ยวิ่งตามกูเนี่ยกูเตะแม่งเรียกอะไรเธอ
370
ใช่ครับใช่
ค่าเกียร์นะ
แพลตินัมขาด10
มีกระเป๋าอะไรครับ
370ครับ
ห้ามมองจอนะรอบนี้ห้ามมองจอมองเขาถอดแว่นออกมองเขาถอดแว่นออกกด M กด M แล้วถอดแว่นออกมองเขาแต่เขาใส่หมวกเก็บทรง
อ้าวมันเต็มอะ
ถอดแว่นสิถอดรองเท้าไหมตีเลย
มีตัวเด็กหรือเปล่าอย่างเงี้ยวะ
ตีเลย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 
มัน ปูนเอาไปเอาปูนก่อน
เราไปเอาให้
อ๋อ
เอาไปเอาให้ฮัลโหลมึงใครเนี่ย
ทีหนึ่ง
ฮัลโหลมึงใครเนี่ย
ผมโอ๊ตเองพี่
อ๋อไอโอ๊ตเหรอ
ใช่พี่
เด็กวัด
โอ๊ตเด็กวัดไงไอ้บูกูเจอโอ๊ตเด็กวัดมา
ถ้ามีตัวเด็ก
เดี๋ยวมันก่อนมันเลื้อนไปไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูมันก่อนนะมันยังไม่เลื้อนนะ
ใช่เหรอ
นั่นไงสูตรเยอะไง
ดีตัว
ไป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 อย่าพูดนะอย่าพูดนะอย่าพูดนะเย้เย้
ติด
โอ้ยเหี้ย
ติด
โอ้โห
พี่ตอนคืออะไร
พี่เซ็งคืออะไร
แม่ง
ติด
แล้วค่ะติดแล้ว
พี่ต๊อดเขาพี่ต้องเอาแล้วนะ
ที่ต่อไปน่าจะติดนะของพี่อ่ะ
กูไม่มีแล้วของกูหมด
ไม่
50% จริงไหม
พี่ตอก็มีตัวเด็กไม่ใช่หรออ๋อ
โอ้ยเหี้ย
เวลาโตนบักอะให้รีตัวเด็ก
ตีสามทีเหมือนปืนเลย
รีตัวเด็ก
สามทีกูสี่ทีเนี่ย
ปืนสามทีทีที่สามก็ติด
โอ้ยเหี้ยไม้แดงด้วยมาใส่ skin ได้ป่าวว่าไม้แดงอ่ะ
ไม่ได้พี่แต่ว่า
มันทำยังไงอะ
เดี๋ยวเขาน่าจะ
แล้วมัน
เพิ่ม
ไม่เขา
ใช้ได้เลย
ไม่มันปรับได้มันปรับได้มันปรับได้มันปรับเขาต้องให้เขาปรับเป็นไม้พูเนี้ยเข้าใจป่ะไม้พูมันมีไม้พูธรรมดากับไม้พูแบบนี้ถูกไหม
ไม้พูกับไม้พูเอส
เออใช่
ครับ
เนี่ยเธอมาตี
อันนี้คือตีคือ
ไม่แต่
ไม้พูเอสใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันนี้คือ
ไม้พูใหม่
พู
ไม้แดงไม้แดง
มันเป็นไม้ดูดเลือดนะครับ
ไม่มันควรใส่ skin ได้
ใช่ใช่เขา
เนี่ยเห็นป่ะเธอกดกับ weapon ดิใช้เงิน300,000ใช้7 EXP 10,000ไวเบ25 เม็ดปูน100ถุงสตาร์เฟล200
ใช่ใช่
เขามีหมดนะ แต่ขาดปูน
ปูน100เหรอ
ปูน101
ใช่
EXP 10,000มีป่ะ
มีทุกอย่างเลยยกเว้นปูน
โอเคเอาฮะอีเหี้ยกูใช่ไงแม่งแตกแม่งติด
เสียงเปลี่ยนเลยเนาะ
แม่งดวงสมพงษ์
ตอนติดยังเนี่ยต่อ
อะไรไม่ได้แล้ว
อะไรครับพี่
ตี30ป่ะ30
ไม่ติดผมตีไปเขาตีไป3 ทีติดอะไม้ดูดเลือดอะแต่ว่าผมตีแม่ง4 ทีไม่ติด โอ้แต่งอมเรื่องอะไรเธอ
370ครับ
ไอเบขาย
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
พี่ฟ้าเอ้ยไม่ใช่พี่อาร์ตมีใบเบฟ้าขาย
ฮัลโหลน้องโอ้รับปูน4,500
มีกี่อะมีกี่เม็ด
ฮัลโหลน้องว่า
มี10 กว่าเม็ดอะ
ฮัลโหลน้อง
เอา8 เม็ดพี่เอา8 เม็ด
ว่าไงครับ
พี่อยู่ไหนครับ
อะไรว่าไงน้องมีอะไรมีอะไร
เมื่อกี้พี่โพสต์หาหรือเปล่า
อะไม่ได้โพสต์พี่ไม่ได้โพสต์อะไรเลย
โอเคครับ
โอเค
ปูนที่ให้มาแพ็คหนึ่งเป็นร้อยอ่ะมันเอาออกยังไงอ่ะ
เอามาใส่รากช่องแล้วอันนี้เอาใส่รากช่องแล้วก็ใช้โอ้โหไอ้เหี้ยมันตีแล้วดูดเลือดหรอหรือว่าไง
ใช่พี่คีแล้วดูดเลือดแล้วก็ damage 30อ่ะ
ตีธรรมดาก็เข้าใช่ไหมเลือด
ไม่เข้าพี่ต้องขี้อย่างเดียว
ต้อง ขี้หัว
ใช่แล้วก็เกียร์อ่ะ
damage ของเราเท่าไหร่ตอนเนี้ย damage ไม้อย่างเงี้ยเดี๋ยวตีธรรมดาก่อนไม่แรงใช่ไหม
ไม่แรงพี่ถ้านัว30อันนี้ประมาณ20ป่ะ
ประมาณ15 ถึง 20ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่ไม้เนี่ย
ไม้อะ แต่นี่30มันโกงเกินไอ้เหี้ย
ได้ละครับ
สี่ทีป่ะเนี่ยเธอลองตีเขาดิ
เอาผมไม่มีก่อนพี่ต้องตีผมก็ได้
เอาไม่ให้เขาตีกูก่อนโอ้โหไม่เอามาลากใส่ช่องดิ
ผิดไม้หรือเปล่านี่
ผิดไม้ผิดไม้มันเป็นไม้สีแดงโอ้โหไอ้เหี้ยอย่าง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
นี่เหรอไม้แดงนี่เหรออันนี้ skin ลาวา
ไม่ใช่นะอันนี้ skin
อันนี้แหละพี่
ลาวานะ
ใช่เหรอ
ต้องเลือกไปอันไหน
ไม่ใช่
กดตัวทีดิ
ใส่
เป็นไม้
ช่องพี่เอาใส่ช่อง
ไม้อะไม้สีแดงที่เธอเพิ่งตีเมื่อกี้งงอีก
มันจะเขียนว่าพูสตาร์ปะ
เออ
นี่แหละ
เอออันนี้แหละไอ้เฮียกูเจอแล้วกดตีดิหนีดิเฮ้ยพวกมึงหนีก่อนตีดิตีธรรมดากดตีดิเอาตีอีกอ่ะโอ้โหสามทีแล้วเอาตีไม่ตีธรรมดาตีธรรมดาสามทีแล้วสองหรือสามอะ3 4 5 หกโอ้โหเฮียแรงอยู่พอก่อน แต่ไม่เธอเดี๋ยวเขาขอลองตีเธอธรรมดาก่อนนะหนึ่งนะ หนึ่งเธอกอดให้หายยัง
ใส่เต็มใส่เต็ม
อ่ะสองหายยัง
ลดนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เขาเลือดยังอย่าปัดก่อนนะ เขาเลือดยัง
ลดนิดนึงลดนิดเดียว
เลือดลดนิดเดียว อ่ะ
มันแรงกว่า 2S ประมาณ5
หายยัง
เกาะยังไม่ลดเลยเกาะเหลืออีกทีนึง
โอ้โหไอ้เฮียแรงจังวะ
ยังไม่ลดเกาะยังไม่ลด
โอ้โหยังไม่รู้อีกเหรอ
ยังไม่ลด เกาะหมดแล้ว
อ่ะโอเคเธอตีหัวเขาได้วิ่งตีดิวิ่งตี วิ่งมาตี วิ่งตีดิวิ่งตี
เฮ้ย
เลือดเต็มไหม
เลือดเต็มไหมพี่เลือดเต็มไหมเลือดกับเกาะขึ้นมาเต็มไหม หรือว่าแค่เลือดอย่างเดียว
อ๋อเขาดูเป็นไหมเนี่ยเธอเลือดเกาะเต็มไหมแบบไม่ต้องป่ามาเลือดเธอเต็มป่ะ
เขาใส่เต็มทุกอย่างก่อนที่เธอจะตีอ่ะ
โอ้
ไม่
ไม่ใช่ที่ตายอ่ะ
ลดแล้วนี่
เลือด
ไม่ลดไม่ลดไม่ลดครับไม่ลด
ใช่มันเด้งไงพี่มันเด้งไง
คือมัน
ไม่ก็คือเลือดเธอเต็มใช่ไหมตอนเนี้ย
มาก่อนที่จะตีเธออ่ะ
ไม่ใช่ตอนเนี้ยเลือดเธอเต็มไหม
เต็ม
อ่ะแค่นั้นแหละมันดูดเลือด
ไอเดียพี่
โอเค
แล้วกอดเต็มไหม
สูบเลือด
กอดเต็มไหม
เกาะไม่เต็มอันนี้เพิ่งเติม
ไม่ลงวินจะลง
อ๋อแสดงว่าดูดแค่เลือด
แค่เลือด
พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่า
มันแค่เลือดใช่ไหมพี่พลอยมันแค่เลือดใช่ไหม
ใช่แค่เลือด
น่าจะได้
แค่เลือดเต็ม
แค่เลือด
ร้อยก็กอดแล้ว
ใช่เพราะว่าพี่ต๊อดตีเกาะหายแล้ว
ต้อง
ไอ้เหี้ยไม่กูบอกฝากกูบอกนะเหมือนไม้ประมูลเป๊ะเลย แค่ไม้ประมูลมาตีแล้วมันใบ
น้ำอ่ะ
เหมือนไม้ประมูลพี่แต่ว่าเราไม่มี status เว้ย
เออเหมือนไม้ประมูลเด้เลย
แค่เพิ่มเลือดอะเพราะไม้ประมูลมันเพิ่มทั้งเลือดทั้งเกาะ
กล่องซ่อมก่อนได้ครับ
ไม่แต่สุดท้ายไม้ประมูลมันโดนยิงก็ไม่ได้เท่านั้นไงแต่อันนี้ก็โกง
ไม่หนูช็อต
ส่งอะไรให้ดูให้หน่อยว่าดี
ฮะ
ไม่หนูช็อตไม่ได้ยิน
ใช่เหรอไม่หนูช็อต
แต่ไม้ประมูล
ใช่เมื่อกี้ไม่ได้ยินพูดอะไรนะ
อาจจะบอก
ใครพูดว่าไม้ประมูลคนเล่นโง่
ครับไม้
ไม้ประมูลมันตีมืดจัดเลยพี่
เอาเงินแดงมาทำอะไรนะ
เนี่ยมันต้องมาคราฟนี้ลองมาดูนี่เดี๋ยว
ดูหน่อยดิ
กล่องสีเหลืองนะครับอันแรก
แก้ตรงไหนดีวะ
กล่องอะไรนะ
กล่องสีเหลืองอันแรกครับ
ครับครับ
มันต้องคราฟไว้ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ไม้อะมันจะมีเป็นขีดเป็นหลอด
ต้องแก้ไอสัตว์สวยจัดเลยลงเลย
ใช่เหรอ
อ๋อมีนะแต่อาจจะขาดเงินแดงอ่ะต้องเอา เยอะไหม
ใช่
ไม่เอาเธอจะตีอะไร
ครับเต็มตัวไว้ก็ได้ครับกล่องซ่อมครับ
อ๋อกล่องซ่อมมันมันมีมันพังใช่ใช่มันพังได้
พอ
มันดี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 
พอจะซ่อมก็ถือไม้ขึ้นมาแล้วก็เอากล่องลากใส่เลขแล้วก็กดเลขนั้น
เธอเห็นกล่องซ่อมป่ะสีเหลืองอ่ะ
ต้องมีไว้ในตัวเท่าไหร่อ่ะ
มีแพทนัมป่ะ
มีเท่าไหร่มีไว้เท่าไหร่ก็ได้ถ้ามันพังเธอก็แค่กดใช้
แบบหมดแล้วคือตีไม้ใหม่ไปหมด
เห็นป่ะถ้าเอามา10 กล่องเงินต้องใช้เงินแดง150,000ปูน80โอ้โหเฮียอย่างเฮี้ยน